ลงอันนั้นเลย พ่อใหญ่เสี่ยงตุยติดโซลาร์เซลล์ให้ยายอยู่ไฟแสงสว่างด้านหน้า เก็บงานเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ บ้านนี้ก็ติดไฟโซลาร์เซลล์ ตั้งปุ่นกันแล้วเบิดแล้ว ดูว่า อ่ะพาเบิ่ง วืบวืบวืบ ตรงไห้ตรงสวน อันนี้ติด กันสาดให้ยายพร้อมที่ลือออก ทั้งหน้าลงรถกันแล้วเรียบร้อย หน้าลงรถก็เสร็จเรียบร้อย ติดกันสาดเสาฟืนเสาไฟไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาทางพี่ อันนี้ไฟหน้าเสาก็ติดแล้วเรียบร้อย ติดกันสาดเก็บสีงานไฟงานระบบ งานสี อันนี้ก็ติดกันสาดให้ยายแล้วด้านหน้าด้านข้าง อ่ะ เดินเลาะเบิ่งกันพี่น้องอันนี้ก็กันสาด เฮ็ดแล้วอย่างดีก็ติดกันสาดด้วย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อยเป็นอย่างดี งานสีก็เก็บเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ก็เก็บเรียบร้อย งานสีงานเสือไทยเอาทั้งหน้าเพิ่นมึงนำก่อน เรียบร้อยเรียบร้อย บ้านก็เรียบร้อยแล้วพูนะ โรงจอดรถโรงอาหารก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ยางงามเลยพุ่น เพิ่นเห็นช่างคุณพร้อม สุดยอดเลย ตอนนี้กำลังเก็บของขึ้นรถ เอ่อกำลังจะเก็บของแล้วพี่น้อง